เคยสงสัยกันไหมครับว่า pokemon ใน Sighting เนี่ยจะหาเจอได้ยังไงในเมื่อมันมองไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย อืม ไปไปชมวิธีกัน ครับเพื่อนๆ พบกับผมเช่นเคยนะครับวู๊ดดี้เอง ก็วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆไปชมวิธีการหา monster ใน Sighting นะฮะ ซึ่งคนในเมืองอาจจะไม่เข้าใจ เพราะว่าคนในเมืองมีเสาเยอะ แต่ถ้าคนอยู่นอกพื้นที่ในเมืองเนี่ยเสาก็จะน้อยใช่ไหมล่ะ แล้วก็ อาจจะเจอปัญหาแบบนี้ครับ หรือว่าแบบนี้ อืม ซึ่งผมเจอบ่อยมาก แล้วก็ บางทีก็หาเจอหรือหาไม่เจอก็ อืม เซ็งๆบ้างนะฮะ จนผมไปเจอวิธีวิธีหนึ่งที่ทำให้ผมหา pokemon ใน Sighting ได้ มีความแม่นยำถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โอเค เราไปดูวิธีกันว่าเป็นวิธีนี้ทำอย่างไรบ้าง ผมจะขอดึง Game อีก Game หนึ่งขึ้นมาครับ นั่นคือ Ingress นั่นเอง ซึ่งเป็น Game ที่ใช้ Database ฐานเดียวกับ Pokemon Go แน่นอนนะครับ Ingress ถ้าถามว่าเกี่ยวกับ pokemon ยังไง อ่ะ เรามาดูกันว่าเกี่ยวกันยังไงนะฮะ อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆไปโหลด Ingress มาก่อนนะฮะ ซึ่งผมโหลดไว้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นขึ้น Insert มาให้ดูแล้วกัน หน้าตา Ingress ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ซึ่งก็จะมีเส้นๆขีดๆก็แล้วแต่ตามพื้นที่นะ ว่าเขาเล่นกันยังไงไว้ ก็ อย่างแรกเลยให้เราโหลด Ingress มาก่อนนะฮะ อย่างที่สองนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่า pokemon ของเราอยู่ตรงไหนนะฮะ ก็ให้มองดูใน map นะครับ ใน map เนี่ยจะเห็นว่ามีพื้นที่ที่โล่งๆ เป็น พื้นที่สีดำๆ แล้วก็มีพื้นที่ที่เป็นสีฟ้าๆ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ซึ่งมันเป็นระบบของ Ingress อยู่แล้วไม่เกี่ยวกับ pokemon นะฮะ แต่ที่จะเกี่ยวกับ pokemon ก็คือว่าข้อแรกนะครับ อ่าเพื่อนๆจะเห็นว่าบนพื้นที่ใน map เนี่ยจะมีจุดสีขาวๆ ซึ่งใน Ingress เขาจะเรียกว่า เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ก็ในตัวของ เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยจะเกี่ยวกับ pokemon คือ อย่างแรกนะครับ จุดขาวๆเนี่ยมันคือจุด pokemon นะฮะ ก็คือว่าถ้าเกิดจะหา pokemon ที่ไม่ต้องใช้เสาเนี่ยสมมุติเราไปอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่มีเสาไม่มีอะไรเลยเนี่ยให้เปิด Ingress ขึ้นมาแล้วก็ดูนะฮะว่าตรงไหนมีจุด เอ็กซ์ เอ็ม ที่แบบรวมๆกันอยู่หลายๆจุดบ้างนะฮะโอเคเราก็จะเห็นอ่าตรงเสาเนี่ย มันจะมีอยู่แล้วนะฮะซึ่งเสานี้ก็จะเทียบกับใน Game pokemon ก็คือจะเป็น insert นี้ อืมมันก็จะเป็นอันนี้นะฮะก็ถ้าเกิดไม่ใช่ตรงเสานะครับจะเห็นว่าตรงจุดนี้นะครับที่ผมวงไว้แล้วก็ จุดอื่นๆนะฮะมันก็จะเป็นจุด pokemon นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองพิสูจน์กันว่าจุดนั้นจะมี pokemon เยอะเพียงใดนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไป อ่าตรงจุดนู้นก่อนละกันนะตรงจุดที่ผมวงไว้นะอ่าตรงนั้นแหละแล้วเราจะลองไปดูกันว่าจะมี pokemon เยอะแค่ไหนไปไปดูกันวันนี้ผมจะพาทัวร์เลยนะฮะก็คือว่าแถวบ้านผมเนี่ยผมก็จะปั่นจักรยานทัวร์ได้จริงๆผมรู้อยู่แล้วแหละว่าตรงไหนมีจุด pokemon นะแต่เราจะมาลองทดสอบว่าจุด เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยคือจุด pokemon จริงหรือเปล่าไปไปชมกัน โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงใน พื้นที่พื้นที่หนึ่งที่มี เอ็กซ์ เอ็ม เป็นกลุ่มใหญ่ๆแล้วนะฮะ ก็ถ้าเห็นจากในแมปตอนนี้คือผมอยู่แบบเฉียวๆที่จุดที่มี เอ็กซ์ เอ็ม เยอะๆเลยเดี๋ยวเรามาลองดูใน Pokemon Go บ้างว่าจะเป็นยังไงนะฮะตอนนี้ผม <laughs> ถือกล้องมือเดียวนะฮะมันก็จะ ไหวๆนิดนึงนะฮะโอเคเรามาลองดูใน Pokemon Go บ้างเดี๋ยวผมเปิดเกมแป๊บตอนนี้เราก็อยู่ในจอ Pokemon Go แล้วซึ่งจะเห็นว่าในแมปเนี่ยที่เรา ตามหาจุด เอ็กซ์ เอ็ม เยอะในเกม Ingress เนี่ยครับเราจะเจอ pokemon อยู่ตรงนี้อยู่สามตัวนะฮะ อ้าวทำไมหายไปอ่ะ จี พี เอส นายเพี้ยนอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเราทำการปั่นเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วกัน โอเค อ้าว เดี๋ยวพุบเดี๋ยวโผล่คือยังไงวะ
Nope.
คือข้างที่ผมเข้าไปไม่ได้เนี่ยมันเป็นบ้านคนนะฮะแต่ว่าเราสามารถเห็น pokemon ตามจุดนี้ได้อยู่ ก็น่าจะประมาณ สามถึงสี่ ตัวแหละถ้าเกิดเข้าไปข้างในได้อะตรงนี้คือ งานดีมาก นี่ไงมาอีกตัวแล้วลองจับดูก็ได้นะเผื่อจะเจอหมาทองไม่ทองนะ
Nope.
<laughs> ไม่มีอะไรแต่ดูเฉยๆไป ก็หลังจากที่ลองพิสูจน์หนึ่งจุดแล้วเราก็สามารถ เจอ pokemon ตามจุด เอ็กซ์ เอ็ม ได้จริงๆนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูจุดอื่นกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะแล้วเราจะลองไปจุดที่สองกันว่าจะเป็นไง ไปลุยกันครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่สองแล้วซึ่งจุดที่สองในรูปของ Ingress จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วเรามาลองดูใน Pokemon Go บ้างว่าจะเป็นยังไงนะฮะ จุดเล็กขนาดนี้นะฮะว่าจะเจอ pokemon กี่ตัวเรามาลองดูกัน อันนี้ผมเปิดเกมมาละรอรอมัน refresh ตัวเกมก่อนนะฮะเดี๋ยวมันจะมี pokemon ขึ้นมาให้เห็น รอแป๊บหนึ่ง อืมไม่เจอมอน <laughs> ไม่เจอมอนจริงๆด้วย จุดเล็กๆขนาดนี้ไม่เจอมอนนะฮะ ซึ่งอาจจะต้องหากลุ่มใหญ่ๆหน่อย ระหว่างที่เราไม่เจอเมื่อกี้นะฮะเรารอไปสักพักหนึ่งก็มี pokemon โผล่ขึ้นมาหนึ่งตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะ นั่นคือทอโคนั่นเองหรือเจ้าเต่า เต่าของประเทศเรานั่นเอง ซี พี เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โอเคเราจะจับมัน อุตส่าห์รอตั้งนาน ผมก็ว่าอยู่ไหมไม่เกิดอ๋อมันอยู่ในช่วง despawn พอดีนะฮะ ถ้าเกิดใครมาหาไม่เจอก็ ให้รอสักพักนึงอ่ะเดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมาเองนะฮะ อ้าวหนีอีก ไปไปจุดต่อไปกันดีกว่า ความสงสัยผมก็อาจจะยังไม่สิ้นสุดนะฮะผมอยากจะรู้ว่าไอ้จุดเล็กตรงเนี้ย เล็กๆสามจุดเนี่ยเหมือนจุดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เรามองเห็นมองไม่เห็นเนี่ยมันจะมี pokemon อยู่จริงหรือเปล่าวะ เราลองไปดูกันว่าจะเป็นยังไง มันอยู่ตรงสี่แยกพอดีเลยเราจะทำการเดินไปแล้วจอดจักรยานไว้ตรงนี้นะฮะ มันน่าจะอยู่ตรงแยกนี้พอดีอ่ะ อันนี้ข้างหลังคือซอยที่เราอยู่จักรยานผมจอดอยู่นู่น อันนี้ ตรงที่เราจะไปลองพิสูจน์กันว่าจะมีไหม เราลองเดินไปอีกหน่อย มันจะมีเหรอวะนี่ไงโผล่มาละหนึ่งตัว <laughs> หนอนนั่นเอง หนอนแดงๆ หนอนแดงๆถ้าเปรียบใน Ingress เดี๋ยวนะ จุดนี้เหรอมันอยู่ห่างมันอยู่เยื้องไปข้างบนน่ะ เนี่ยนะครับจุดแดงๆหนอนเนี่ยเห็นไหมหนอนแดงขึ้นมาแล้วแต่มันอยู่เยื้องข้างบนไปนะฮะเราจะลองเทียบกับเกม Ingress ดูว่ามันจะเป็นไงเดี๋ยวผมจะขึ้น insert จอ pokemon แล้วก็จอ Ingress ให้ดูว่าไอ้จุดแดงๆเนี่ยมันคือ เอ็กซ์ เอ็ม ตรงไหนนะฮะ จุดเล็กๆข้างถนนที่เราอยากจะเจอนะฮะมันเป็นจุดเยื้องเยื้องไปทางขวาด้านบนของ map ที่เราทำการ mark ไปให้ดูเมื่อกี้ซึ่งผลสรุปออกมาว่าถ้าเกิดเป็นจุด เอ็กซ์ เอ็ม จุดเล็กเล็กมากๆเหมือน พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย <laughs> มันก็จะไม่เจอมอนนะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูจุดที่ใหญ่ที่เรียกว่าฝูง เขาเรียกว่าอะไรฝุ่นกองฝุ่นขนาดใหญ่กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงซึ่งจุดเนี้ยผมไปนั่งจับ pokemon ทุกวันแล้วก็นั่นแหละไม่ต้องมีเสาผมก็หา pokemon หาดัตได้วันเป็นหมื่นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง ระหว่างที่เราถ่าย เราก็เจอชิลดอนโผล่ขึ้นมาหนึ่งตัว ซึ่งมันฟินมากนะชิลดอนผมยังไม่ได้เปิดเด็กเลย ก็นับว่าเป็นอะไรที่คุ้ม <laughs> สรุปนะครับในการหา pokemon ด้วยการใช้สแกนเนอร์ใน Ingress นะครับก็จะเป็นการหา pokemon ที่อยู่ใน sighting นั่นเองแน่นอนนะครับใน sighting ก็จะมีกลุ่ม เอ็กซ์ เอ็ม ที่เยอะมากแล้วก็กลางๆแล้วก็รวมไปถึงจุดเล็กๆเหมือน พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเอง <laughs> ก็ถ้าจุดเล็กๆอ่ะก็จะมี Pokemon หนึ่งถึงสอง ตัว หรือว่าจะมีแค่ตัวเดียว แต่ว่าถ้าเป็นจุดเล็กมากมีแค่ สาม จุดใน Ingress Map ก็ไม่ต้องไปสนใจนะฮะ ซึ่งมันอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ เพราะมันจุดเล็กมาก แนะนำให้หากลุ่มกลางๆ และกลุ่มใหญ่ๆ สมมุติถ้าเจอ Pokemon ใน sighting ที่แบบอยากจะได้จริงๆ ให้หากลุ่มใหญ่ๆไว้ โอกาสจะเจอมากถึงประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ ก็ ถ้าเป็นกลุ่มใหญ่ก็จะมีโอกาสเจอเยอะอะง่ายๆ ยิ่งเยอะยิ่งมีโอกาสอะประมาณนั้นแหละ ก็สามารถเอาไปพลิกใช้กันได้นะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ในการหา Pokemon ใน Sighting นั่นเอง ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดชอบกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อแนะนำติชมยังไงก็คอมเมนต์ไว้ทางด้านด้านล่างได้เลย โอเคครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับ ผมวูดดี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย